สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาเล่า เล่าไขปัญหาปริศนากันนะฮะด้วยข้อมูลทางสถิติทางวิทยาศาสตร์นี่ฮะเทียบเคียงกับคำโบราณหรือเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะฮะที่ว่ากันว่าปีใดที่มีแปดสองหนนั้นน่ะปีนั้นประเทศของเรานั้นก็จะแล้งแน่นอนนะฮะเพราะเวลาผมทำคลิป คาดการณ์แนวโน้มฝนทุกครั้งก็จะมีพี่น้องหลายท่านต่อหลายท่านฮะบอกไม่เชื่อ ไม่เชื่อครับเพราะว่าจะเชื่อแปดสองหนมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ใครจะเชื่อซึ่งผมก็คาใจมาเหมือนกันฮะเพราะผมก็ไม่รู้จริงๆทำอ่าอ่าก็รู้แต่เรื่องดินฟ้าอากาศก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปดสองหนนั้นมันจะมีแล้งด้วยทุกปีก็เลยสงสัยนะแต่ไม่มีเวลาก็มาวันนี้ฮะ มาวันนี้ก็ลองไปดูข้อมูลดูสถิติกันมาเลยครับ ก็มาดูกันเลยเอ่ยถึงปฏิทินนะดูวันเดือนปีที่คนไทยเราหลายคนก็ดูกันอยู่ทุกวันนี้ฮะท่านหลายท่านก็ยังสับสนนะฮะกับคำว่าปีอธิกสุรทินกับปีอธิกมาสนะฮะ ซึ่งเป็นปีที่มีเดือนแปดสองหนนั่นนะปีอธิกมาสนะฮะนั้นเหมือนกันเหรอครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับปฏิทินที่เราดูวันเวลากันอยู่ทุกวันนี้ฮะบางปีมันก็มีคำว่าอธิกสุรทินใช่ไหมครับ และน่าจะเป็นคำที่คุ้นเคยมากที่สุดฮะสำหรับคนไทยในปัจจุบันเพราะอะไรครับก็เพราะว่ามันเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับปฏิทินที่เราใช้อยู่ก็คือแบบสุริยคตินะซึ่งเราใช้ในสังคมไทยในปัจจุบันนี่เอง อธิกะนั้นนะมันก็แปลว่าเพิ่มหรือเกินฮะสุระก็คือพระอาทิตย์ ทินนั้นก็หมายถึงว่าหมายถึงวันนั่นเอง รวมกันมันก็คือวันที่เพิ่มขึ้นในปฏิทินในปีสุริยคติฮะซึ่งพอถึงในปีนั้นๆก็เพิ่มวันเข้าไปในเดือนกุมภาพันธ์อีกหนึ่งวันก็เป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบเก้าวันนะพี่น้องเพราะปกติแล้วเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ก็มียี่สิบแปดวัน หรือเราเรียกปีปกตินี้ว่าอะไรครับที่มียี่สิบแปดคือปีปกติสุรทินนั่นเองและเราก็เรียกปีที่มีเดือน ที่เดือนกุมภามียี่สิบเก้าวันว่าปีอธิกสุรทินนะ แต่พี่น้องถ้าท่านถ้าพี่น้องท่านใดอยากย้อนหลังดูว่าปีไหนนั้นมันเป็นอธิกสุรทินหรือปีมีเดือนกุมภามียี่สิบเก้าวันก็ง่ายๆครับก็ให้เอาคศหรือคริสต์ศักราชเนี่ยฮะของฝรั่งเนี่ย ตั้งแล้วก็หารด้วยสี่ หากลงตัวไม่มีเศษทศนิยมก็ปีนั้นเลยก็คือปีที่เป็นอธิกสุรทินฮะเช่นอย่างปีนี้ฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะหารสี่ออกมาก็จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะห้าร้อยห้าจุดสองห้าปีนี้ไม่ใช่แล้ว เห็นไหมครับก็ต้องเอามาดูปีที่แล้วปีที่แล้วก็ปีปีฝรั่งก็คือสองพันยี่สิบใช่ไหมหารสี่ก็จะได้ห้าศูนย์ห้าพอดีไม่มีเศษ ปีที่แล้วก็มีเดือนกุมภาพันธ์ยี่สิบเก้าวันนะฮะก็คือเขาเรียกว่าปีอธิกสุรทินนะ ถามต่อไปอีกว่าครับถามต่อไปอีกแล้วว่าจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าพศไหนเป็นคริสต์ศักราชที่เท่าไหร่ฮะก็ง่ายๆหลายท่านคงรู้ดีฮะก็ให้ท่านนำพศตั้งฮะ ลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสามฮะก็จะได้ปีคริสต์ศักราชหรือปีฝรั่งออกมานั่นเองนะครับเห็นไหมครับสงสัยอีกต่อไปไหมครับสงสัยอีกว่าไอ้ห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยมายังไงฮะทำไมต้องเป็นเลขนี้ก็ต้องเล่าต่อไปอีกว่าเป็นหมายเหตุจาก พระศาสดาของ ของศาสนาสองท่านนั่นเองโดย โดยพศนั้นหรือพุทธศักราชนั้นเริ่มจากวันที่พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงดับขันธ์ฮะปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปีนะ จึงมีการเริ่มตั้งพศขึ้นมาเรียกพศหนึ่งฮะแต่หลังจากนั้นน่ะอีกประมาณห้าร้อยสี่สิบสามปีนะครับ ก็มีพระศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซูเนี่ยฮะซึ่งเป็นก็ได้ประสูติขึ้นเป็นเมื่ออายุพระองค์ครบหนึ่งปี ฝรั่งเขาก็เลยเริ่มตั้งนับคริสต์ศักราชหนึ่งขึ้นมาจากนั้นมาก็มาคู่กันก็คริสต์ศักราชก็เกิดหลังพุทธศักราชห้าร้อยสี่สิบสามปีนั่นเองนะครับ มาคำว่าปีอธิกมาสบ้างครับอธิกมาสเนี่ยไม่เหมือนอธิกสุรทินนะครับเป็นคำที่คนไทยสมัยใหม่ไม่คุ้นเคยกันเลยนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับปฏิทินแบบจันทรคติหรือพระจันทร์นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเลิกใช้อย่างเป็นทางการไปแล้วในสังคมไทยนะฮะแต่ใช้เฉพาะทางโหราศาสตร์และและอะไรครับ และการกำหนดวันทางพุทธศาสนาเวลาวันวิสาขะนะฮะก็คือปีไหนมีแปดสองหนฮะวันพระใหญ่อย่างวันวิสาขะก็จะเลื่อน เลื่อนออกไปอีกหนึ่งเดือนจากเดือนหกก็ไปเป็นเดือนเจ็ดนะอย่างปีนี้ฮะพี่น้องเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้จากภาพที่ เป็นปีปฏิทินที่เขาคำนวณมาใช้ในทางโหราศาสตร์มาแล้วว่าเป็นปีที่มีแปดสองหนซึ่ง จากภาพนะพี่น้องเห็นไหมครับอันนี้ผมขุดมาปฏิทินร้อยปีฮะถ้าดู ดูแล้วเป็นไงไม่ตรงเลยกับปีอธิกสุรทินเลยนะครับบางท่านเข้าใจผิดนึกว่า ปียี่สิบเก้าวันกุมภาก็จะเป็นปีอธิกมาสแปดสองหนไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับสองปีมีทีหนึ่งบ้างสามปีบ้างเห็นไหมครับงงเหมือนกันผมก็งงนะครับอย่างไรก็ตามนะหากเราเข้าใจที่มาหรือเหตุผลของการเพิ่มวันเป็นอธิกสุรทินนะก็คงไม่ยากนะครับที่จะเข้าใจเหตุผลการเพิ่มเดือนหรือเพิ่มวันเข้าไปในปฏิทินทางจันทรคติเช่นกันนะฮะนะฮะ อธิกมาสนี่มันก็หมายถึงอะไรครับเดือนที่เพิ่มขึ้นในปีจันทรคติ คือในปีนั้นมีสิบสามเดือนหรือมีแปดสองหนนะฮะสาเหตุที่ต้องเพิ่มเพิ่มเดือนแปดเข้าไปอีกหนึ่งเดือนก็เพื่อให้อะไรฮะให้ปฏิทินทางจันทรคติเนี่ยเทียบได้กับปฏิทินทางสุริยคติได้นั่นเองฮะโดยโดยที่จำนวนวันนั้นไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ และเรียกปีที่เป็นอธิกมาสหรือปีที่มีเดือนแปดสองหนว่าปีอธิกมาสนะฮะ แล้วก็เรียกปี ที่มีเดือนแปดหนเดียวก็คือปีปกตินะเรียกว่าปีปกติมาสอันนั้นศัพท์ทางโหราศาสตร์เขาเราก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคิดมากครับแล้วก็พี่น้องดูคลิปเลยนะครับในภาพนั้นก็จะเห็นนะฮะสถิติปริมาณฝนตกนะฮะ ในประเทศไทยในรอบสามสิบห้าปีมาเลยที่ผ่านมา ซึ่งทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาถือว่าปริมาณฝนเฉลี่ยที่เอามากะเกณฑ์กันว่าปกติหรือน้อยกว่ามากกว่าปกตินั้นคืออะไรในหนึ่งคาบเขาจะเทียบกับรอบปีสามสิบปีนะครับเท่ากับสามสิบปีฮะนึกออกไหมครับทั้งนี้ค่าปกติคำนวณจากฝนเฉลี่ย นะ อันนี้เลยนะฮะ สามสิบปีเนี่ยระหว่างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเห็นไหมครับซึ่งมีฝนมีค่าฝนเฉลี่ย ปกติเลยเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตรตามเส้นสีแดงฮะอันนี้เขาเรียกว่าค่าฝนปกติฮะที่จะเอามาเทียบกับปีต่อๆไปว่าเออปีนี้ฝนน้อยกว่าปกติหรือมากกว่าปกติพอเข้าใจไหมฮะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เงี้ยเห็นไหมครับโดยปีอธิกมาสนะฮะหรือแปดสองหนนะเนี่ย ในสถิติฮะในกราฟที่ผมฮะผมจะวงกลมไว้สีดำพี่น้องเห็นไหมครับเอาจะเอาไว้ฮะจะเห็นว่าประเทศไทยนะมีปริมาณฝนตกนะ รวมกันนะครับ น้อยกว่าปกติฮะน้อยกว่าปกติทั้งหมดฮะ อยู่ยี่สิบปีพี่น้องเห็นไหมครับผมจะทำลูกศรสีแดงไว้ฮะไอไอปริมาณฝนน้อยเนี่ยก็คือปีเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ายี่สิบแปดนะฮะสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะฮะสี่สิบเอ็ด สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบแปดนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ก็เนี่ย ฝนน้อยกว่าปกติฮะในสามสิบยี่สิบปีฮะตามลูกศรสีแดงส่วนลูกศรสีน้ำเงินนั้นนะเป็นปีที่มีฝนตกมากกว่าปกติฮะมีมีทั้งสิ้นสิบห้าปีด้วยกัน สิบห้าปีก็มีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะฮะมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็สามสิบเก้าฮะมาสี่สอง สี่สาม สี่สี่ มาสี่ห้าฮะ สี่เก้าแล้วก็มาห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่แล้วก็มาห้าห้านะฮะแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอันนี้คือสิบห้าปี ที่มีฝนตกมากกว่าปกติก็คือเหนือเส้นสีแดงขึ้นไปนะครับพี่น้องเห็นอะไรครับ เห็นอะไรในภาพฮะก็จะเห็นว่ามันไม่แน่เสมอไปใช่ไหมครับว่าแปดสองหนนั่นนะ แปดสองหนนั่นจะแล้งนะ ปริมาณฝนจะน้อยมันไม่ใช่ตามนั้นนะครับตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะฮะพี่น้องดูปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกสิครับฝนหนักนะฮะน้ำท่วมกทมเลยนะครับถามคนแถวหน้ารามหรือบางกะปิดูเลยครับ แล้วมาปีอะไรครับโอ้โหสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบห้าแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบฮะแล้วก็มาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็เช่นกันล้วนแล้วแต่มีปริมาณฝนนะตกมากกับปกติทั้งสิ้นเลยนะครับเห็นไหมครับฉะนั้นปีแปดสองหนนะจะแล้งทุกครั้งจริงๆเลยครับซึ่งในปีสองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอุตุทำนายว่าปีนี้ฝนจะมากกว่าปกตินะฮะแต่พี่น้องบางท่านก็ยืนยันนะครับ แปดสองหนยังไงก็แล้งนะครับ มาดูกันครับ ยังไม่หมดหน้าฝน <laughs> ยังไม่หมดปีฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ ติดตามลุ้นกันต่อไปฮะ สวัสดีครับ